โชว์กับข้าวทางเดือน
ฮะ
ทำอะไรอ่ะ
แบ่งให้เจ้าที่เจ้าทางก่อน
อ๋อให้เจ้าที่เจ้าทาง
ได้ ไม่มีอะไร
ลงไปทานข้าวกันดีกว่ามั้งหิวยังทางเดือน
ถึงแล้วถึงแล้ว
หิวแล้วเหรอ
ถือว่ามีน้ำไม่เป็นไรเราล้างมือได้
ที่ อยากจะช่วยเหลือเราอยากจะ support ไม่เป็นไร เป็นไรน้องแสงเดือน
ไม่รู้
เป็นไร
ใครไม่รู้อยู่ข้างบนน่ะ
ใคร สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่แฝดพาไปเรื่อยนะครับผมอยู่กับผมแฝดใหญ่นะพี่นะซึ่งวันนี้ผมเองก็อยู่ในป่าแล้วทุกคนนะ มาถึงจุดที่ผมเป็นเห็นเป็นที่พักแล้วก็มีน้ำตกอยู่ข้างๆเลยติดๆเลยก็ว่าได้นะทุกคนนะ มีแค่แต่ว่าไม่รู้ว่าจะนั่งได้อยู่หรือเปล่าเพราะแค่ค่อนข้างจะเก่ามากๆนะทุกคนนะแล้วก็ ผมคิดว่ามันน่าจะ อาจจะรับน้ำหนักได้ไม่ดีแล้วทุกคนนะ ไม่รู้ว่าจะปลอดภัยหรือเปล่าแต่ว่าเห็นทำเลมันสวย แล้วก็ที่สำคัญวันนี้ผมไม่ได้มาคนเดียวทุกคนนะ ผมมากับน้อง สุดสวยทุกคนนะ น้องคนนี้ทุกคนก็น่ารู้จักดีไม่ต้องพูดชื่อไม่ต้องเห็นหน้าคงจะรู้แล้วเป็นใครนะทุกคนนะคงจะอ๋อนะ ซึ่งน้ำตกแห่งนี้ ผมเจอผมอยากจะเข้ามาสร้างที่พักนะทุกคนนะมันสวยมากๆเดี๋ยวให้ดูว่าน้องผู้นี้คือใครนะแล้วก็หน้าตาสวยที่ผมบอกหรือเปล่าหนึ่ง สองสาม นี่ครับ เป็นไงทุกคน น้ำตกกับน้องแสงเดือนอันไหนสวยกว่าเอ่ย
แต่นะคะ
อืม
สวัสดีค่ะ
ซึ่งวันนี้ก็เรามีเตรียมข้าวมามากินที่น้ำตกกันด้วยและตอนนี้ผมชอบที่สุดคือมีบ่อน้ำที่ตรงนี้ใช่ไหมสามารถอาบน้ำได้สบายๆนั่งชิลๆได้แล้วก็มีน้ำตกไหลมา เป็นระบบน้ำวนน้ำไหลลงแล้วก็ไหลออกไปอย่างนี้ใช่ไหมน้ำจะไม่ขังซึ่งมันสวยมากๆแล้วก็มันค่อนข้างจะ ดีมากๆสำหรับวิวทิวทัศน์ตอนนี้ทุกคนนะโคตรเจ๋งเลย เอาดู นี่เจอไหม มันไหลผ่านเนี่ยสวยมากคนจะวางแล้วก็ไหลผ่านที่พักเนี่ยที่ที่นั่งเนี่ย โคตรดีเลยอะ โคตรพิเศษเลย สวยสุดๆเลยทุกคน ก็วันนี้เป็นคลิปที่เรามาชิวๆกันสองคนนะไม่ได้เร่งรีบอะไร แล้วก็อยากจะมาพักผ่อนในป่า กินข้าว แต่ว่าไม่ได้ทำกับข้าวนะ เอาข้าวจากบ้านนะทุกคนนะก็เดี๋ยวมาพักผ่อนชิวๆแล้วก็พาพี่ เอฟ ซี ดูบรรยากาศน้ำตกในป่าลึกแบบนี้กันนะ บอกเลยกว่าถึงไม่ใช่ง่ายนะ เดินทางมาไกลทุกคนนะ ก็มาจนถึงจนได้ทุกคน โห นี่ลากไม้กันนั่งได้ไหมเนี่ย เดี๋ยวผมขึ้นไปบนต้นบนต้นไม้ดีกว่า น้องแสงเดือน พี่ขึ้นมานี้ดูนะ
โอเคดูที่แบบคืนดูที ระวังตกนะ
โอ้ยพี่
แบบคืนระวังลม
ผมอยู่บนต้นไม้ทุกคนนะ เหนือน้ำอย่างนี้จะไหมโหโคตรชิล โคตรดีอ่ะ
นี่นี่ก็มี
วู้ฮู้ ไงทุกคน อากาศดีมาก
ไหน
โอ้ น่าผูกเปนอนบนต้นไม้ทุกคนนะชิลน่าดูเลย
มีชิ้น
ถ้ามีเปผูกมาสบายทุกคนนะ โอ้ ดีสุดเลยทุกคนโคตรดีเลย ไปไปตั้งกล้องชิวๆดีกว่าทุกคน let's go โชว์กับข้าวแสงเดือน
ฮะ
ทำอะไรอ่ะ
แบ่งให้เจ้าที่เจ้าทางก่อน
อ๋อให้เจ้าที่เจ้าทาง
ได้
แล้วก็เอาน้ำพริกปลานิลย่างมาด้วยนะใครที่สนใจน้ำพริกปลานิลย่างอร่อยๆหอมๆเนื้อปลานิลเน้นๆอย่าลืมกดสั่งซื้อของพวกเรานะผมอุดหนุนพวกเราหน่อยนะฮะพี่นะเรากำลังเก็บเงินสร้างเนื้อสร้างตัวเพื่อวางอนาคตของเราสองคนนะครับค่ะพี่ เอฟ ซี คนไหนเอ็นดูแล้วก็อยากจะ support พวกเราก็สามารถโทรเบอร์มือถือมาหรือว่าทักบ้านเขียวทักไลน์บ้านเขียวมาได้ทุกคนนะเรามีทิ้งข้อมูลไว้ตรงโพสต์ หน้า YouTube ไปเรียบร้อยนะทุกคนนะ ไปดูช่องของโพสต์ทุกคนนะไปหน้าโปรไฟล์แล้วก็ไปช่องของโพสต์ มีพวกข้อมูลที่อยู่ จะมีเบอร์มือถือติดต่อทางไลน์ต่างๆหรือว่าทางข้อความเพจมาก็ได้
เราให้เจ้าที่เจ้าทางกินน้ำพริกเราด้วยนะเผื่อท่านอวยพรให้เราขายดิบขายดี
ใช่ อันนี้ ให้เจ้าที่เจ้าทางกินน้ำพริกของเรานะแล้วก็ให้ท่าน อ่าให้พรเราให้ขายดีๆออเดอร์เข้าปังๆทุกวันนะ ข้างบนก็มีน้ำตกที่เต็มไปใช่ไหม
แล้วล่าสุดเนี่ยเราจะ ขายคู่กับกากหมูเนาะ
ใช่
เราจะมีกากหมูมาขายที่นี่ด้วยนะคะ
ตอนนี้ใครที่รอกากหมูนี่รอได้เลยนะมีกากหมูขายคู่กับน้ำพริกปลานิลย่างด้วย
นี้เราก็จะถวายเจ้าที่เจ้าทางก่อนมีทั้งน้ำพริกข้าวสวย ข้าวน้อยข้าวโพดนะคะแล้วก็กากหมูที่ที่นี้ของเด็กของที่เรา
วิวสวยมากพี่ดู อากาศดีมากๆเลย
เราจะให้กัน
ลงไปทานข้าวกันดีกว่ามั้งหิวยังเครื่องเดือน
ถึงแล้วถึงแล้ว
หิวแล้วเหรอ อึ๊บ ให้พี่ก่อไฟไหม
ได้ได้
เดี๋ยวผมไปก่อไฟสักกองทุกคนเพื่อป้องกันพวกยุงพวกแมลงนะ ก่อไฟตรงนี้ดีกว่าทุกคน สักกองหนึ่งจะมีจุดก่อไฟอยู่
ที่จะ ใส่ บอก
สวยมากทุกคน ก่อไฟแป๊บ
เราก็ไม่ได้เอามาเยอะนะคะ เอามาพอกินนะคะ ก็ไม่ได้ ระหว่างรอพี่แฝดนะคะเราก็ถ่ายรูป ถ่ายวิดีโอ เก็บภาพ พี่แฝดก็คือเป็นสุภาพบุรุษสุภาพบุรุษ สุภาพบุรุษมากเลยค่ะ ก่อไฟนะคะด้วย เพราะว่าในป่ามันค่อนข้างที่จะมาก ใจก็เลย ก่อไฟด้วย
อากาศดีมากทุกคน เนาะ
ใช่
มีน้ำมีต้นไม้แบบมีทุกอย่างครบอ่ะ ว่าไงแสงเดือน โอนไฟติดแล้ว โอเค ได้ไฟไปเรียบร้อยทุกคนนะไฟติดละ น้องแสงเดือนก็รอกินข้าวอยู่ทุกคน น่าจะหิวแล้วแหละ มา เราไปทานข้าวดีกว่า
มีช้อนแค่คันเดียว
ไม่เป็นไรกินสลับกันกิน
ใช้มือเอาไม่เป็นไรเพราะมีน้ำ
ใช่ให้มือก็ได้
เดี๋ยวเราจะใช้มือเลยนะคะพี่เพราะหนูเนี่ยเอาช้อนได้แค่หนึ่งคำ ใช้มือกินอร่อย
โหวิวดีมากพี่ วิวดีมากเลย ศูนย์จุดห้าสวยกว่านะเห็นกว้างดี ไป อังมีกัน
เดี๋ยวจะใช้มือแล้วนะคะ ไม่ได้แตะไม่ได้แตะใช้ช้อนนะคะ เสียสละ
โอ้โห
เดี๋ยวเราใช้มือ
รู้สึกเกิดจัง ที่เสียหลังให้อ่ะ
แต่ว่ามีน้ำไม่เป็นไรเราล้างมือได้
อาบน้ำอาบน้ำนะ อากาศดีมากทุกคน
เดี๋ยวเราจะใช้มือ จะมีใช้มือคืออร่อยนะคะ เราจะ
น้ำพริกปลานิลย่าง
ก็
ก็หอม อืมแค่นี้ เนี่ย น้ำพริกปลานิลย่างหอมๆอร่อยมากถ้าสนใจ โทรสั่งได้ครับผมหรือว่าติดต่อมาได้นะทุกคนนะนี่ การตีความอร่อยจากพี่ เอฟ ซี หลายคนที่ซื้อไปนะแล้วก็มาเม้นในไลฟ์บ้างมาคอมเมนต์ว่าอร่อยจริงอะไรจริงเนี้ยหลายคนมากๆทุกคนอร่อยจริงนะ อืมอร่อย อร่อยจริงๆ
แล้วจบแล้วจะเป็นแล้วจบแล้ว
อร่อยมาก จะได้นะตรงนี้ถ้าไม่พังนี่นั่งสบายเนาะ
อร่อย
อร่อยครับ เป็นข้าวมาไม่เช้าดิ ไม่เช้าเลย อืม อร่อยเหาะ อืม เนี่ยครับ แซ่บบ่อ่ากินข้าวกับมือเลยอ่ะน่ารัก
ดู อือหือ
แซ่บ น้ำสวยมากคนเดี๋ยวเราจะอาบน้ำนี้กันนะ อาบน้ำไหมอ่างจากุซี่
อืม
<laughs> สวยมากทุกคน ไฟติดละ ว้าว ชิลมากๆ อร่อยไหมครับ
หมดแล้ว
หมดแล้วเหรอโอ้โห จากเต็มกระปุกนะตอนนี้เหลือเพียงก้นกระปุกซึ่งอย่างที่ว่าครับเราไม่ได้อวยไม่ได้โม้นะน้ำพริกเราอร่อยจริงๆน้ำพริกปลานิลย่าง เนื้อปลานิลเน้นๆแล้วก็มีความหอมจากการปรุงคั่วพริกพริกที่แบบว่าให้มันกลมกล่อมกับปลานิลนะแล้วก็บอกเลยว่า รักษาได้นานมากๆถ้าพี่กินไม่หมดก็แช่ตู้เย็นไว้สบายๆเลยนะอยู่ได้นานถึงสองอาทิตย์ อีกอย่าง ความอร่อยอ่ะมันยังคงอยู่เหมือนเดิม นะมีความเข้มข้นนะทุกคนบอกเลย โอเค เดี๋ยวเราขอนั่งพักก่อนแล้วกันเดี๋ยวจะทำอะไรต่อจะอัปเดตอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าวันนี้ถือว่าเรามาเจอน้ำตกสวยๆได้มากินข้าวอร่อยๆแบบนี้ก็คุ้มค่าเนาะ นี่เป็นคลิปคู่ของเราอีกครั้งหนึ่งที่เราได้มาด้วยกันทุกคนนะ
หนูก็ไม่ได้เอามาเยอะเกินนะ ก็ เดี๋ยวหนูขอตัวปิดคลิปแค่นี้ก่อน
อ่ะนี่ทุกคน ตอนนี้ผมก็อยู่คนเดียวแล้วน้องเดินไปทำธุระส่วนตัวนะ ก็มี ทำให้เจ้าที่เจ้าทางใช่ไหม น้ำพริกปลาดินย่างเราด้วยเอ้ยมีมดมาแล้วไอพี่ มีมดมาหนึ่งตัวแล้วใช่ไหม เตรียมจ้องอาหารเราแล้ว นี่ถือว่าเป็นสิ่งที่เราได้ทำก็คือได้บุญด้วยนะ ได้ให้พวกสัตว์ต่างๆได้มาลิ้มลองอาหารเราได้มากินนะ เพราะสิ่งที่ดีมากๆทุกคน อากาศดีมากทุกคนดีที่ฝนไม่ตกนะแต่ว่าดีที่ แดดจะไม่แรงกันไปด้วยกำลังดีเลยทุกคนนะคือชิล ผมชอบมากมีน้ำไหลผ่านใต้ห้างแบบนี้ใช่ปะ ดีมากๆเลย เราสามารถระบายความร้อนได้ดีที่สุดเลย แต่ที่นี่มันก็ไม่ร้อนเลยทุกคนนะ คือจะมีแดดออกก็ไม่ร้อนนะพี่ สวยมาก ไฟก็ติดดีดีนะ โอเคทุกคนเดี๋ยวผมก็ จะขอเตรียมตัวเดินทางกลับแต่ว่าขอเคลียร์ของเรียบร้อยก่อนเพื่อรอน้องแสงเดือนมาก่อนนะ แล้วก็จะเดินทางกลับกันก็ขอบคุณพี่ เอฟ ซี นะครับผมที่ดูคลิปจนจบแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ support ขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจขอบคุณทุกคนที่ออเดอร์น้ำพริกหรือจะสั่งพวกอ่าพวกอ่าเครื่องประดับที่เป็นเกี่ยวกับเงินนะเงินแท้ๆทุกคนนะก็ขอบคุณมากจริงๆที่ support พวกเรา เพราะว่าเรากำลังเก็บเงินสร้างเงินทั้งตัวนะครับผมถ้าใคร ที่ อยากจะช่วยเหลือเราอยากจะ support ไม่เป็นไร เป็นไรน้องแสงเดือน
ไม่รู้
เป็นไร
ใครไม่รู้อยู่ข้างบนน่ะ
ใคร
เหมือนพวกดวงฤดีอะไรมันคุมหัวใส่ชุดสีขาวสีดำอ่ะ
ผู้ชายเหรอ
ใช่
มันอยู่ไหน
ข้างบนนู้นน่ะ
มันเจอมันเจอเหรอมันเจอน้องแสงเดือนเหรอ
ใช่เมื่อกี้กำลังทำธุระส่วนตัวกำลังเดินกลับมาทำเสร็จแล้วแหละ แล้วมันก็วิ่งไล่
พี่ น้องแสงเดือนบอกว่าเจอเหมือนใครไม่รู้นะ จ้องมองปุ๊บจะวิ่งไล่น้องบอกว่าเหมือนพวกดวงดวงฤดีใช่ไหม
ใช่ใช่เหมือนพวกดวงฤดี
ชิบหายแล้ว ทุกคนเอาไงดีวะ
ตกใจหมดเลยอ่ะเรารีบไปกันเถอะไป
หรือว่า มันตามมาหรือเปล่าทุกคน
ไป เรารีบไปกัน
มันมากันเยอะเหรอมากันหลายคนเลยเหรอ
เห็นสองสามคนเนี่ยมันเหมือนกับออกล่าเดินล่าแบบไม่รู้หาใครหรือเปล่า
พี่
ไปเรารีบไปกันเถอะ
ไปไปทุกคนน้องบอกให้กลับก่อนดีกว่า
ไปไป